ใช่ปะ เนี่ยบ่ค่อยตอบ
งานการงานสร้าง
แล้วสิลงไปทงจะได้จะไปส่งเราบ่
ไป
คือพอสิขึ้นมา
อิหยัง
แม่นั่นแหม
ว่าสิขึ้นมาตั่ว ก็พอ
ไหลขึ้นมา ฟึบฟึบฟึบ พี่เฮ้ยเอียน อันนี้ข่อยไปใส่นี่ทำไมไม่เอามาทะนี่ให้
โอ้ใจเย็นทีละอย่าง
อันนี้มันก็หือออกมันเห็ดแบบ คือบ่ยิง ไม่บอก
เออ
ก็คือบ่ยิงให้มันอันนี้นี่เอานี่
มันบ่มีหม้องยิง
นี่แหม เพราะงั้นมันก็เหือบออกนี่
เออเออ จะได้แก้ใหม่อยู่
บ่เรียบร้อยเลยงานเหี่ยง
โอ้
เจ้าเฮ็ดอีหยัง
จอหัว
มันเตี้ยโพด
เตี้ยอีหยังก็พวกนี้ตัวเดียวว่ะ
ใส่
นี่แหละ
แล้วเจ้าเจ้าสิเจาะรูอันนั้นที่หยัง เจ้าสิเอาวางไดเอาเบิ่งก่อนไผสิมานั่งอันนี้อยู่นี่เก้าอี้เจ้าก็สูงกว่าโต๊ะบาร์แล้ว
อืม โอ้ยเนาะ มันจั่งซี้เด้ นี่ อืม
เขากินเดี๋ยวเขาก็นั่งมันเป็น
ข้อยบ่ได้เฮ็ดให้เขานั่งเลยเดะ
เขาเจ้าหูอยู่หูอยู่ว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดให้เขานั่งแต่เขาก็สินั่งมันบ่มันบ่ได้เป็นเก้าอี้นั่ง
อ้าว
เจ้าสิ เขาเขานั่ง
เอาเดี๋ยวจะใส่เอาสร้างว่า
เอาขึ้นสูงกว่านั้นนิดนึง
สูงกว่านั้นใส่บ่ได้ติเอา ใส่สิยิงใส่ใส่บัดนี้ใส่วิดปูนมานี่
อันนี้ลองขึ้นสูง
อ่าจะสิยิงใส่ใส่เอาบัดนี้
ข้อยก็บ่รู้แต่ว่าระดับข่อยมันประมาณนั้น
นี่ แต่มันบ่มีหม้องยิงถ้ามีหม้องยิงก็ใส่เท่านั้นตั่ว มันพอดีจะเห็นอยู่บ่ มันพอดีเกินไปเห็นไหมนี่
แต่ว่าไว้ตรงนี้คนนั่งของเจ้าก็แท้ละ นั่งแท้ละ
นั่งนั่งจั่งใด
เออเจ้าบ่ให้นั่งรู้อยู่เราบ่ได้อยู่นี่ตลอด ข้อยเฮ็ดน้ำเขาก็บ่ได้มองตลอดเขาก็สิว่าเฮ็ดให้เขานั่ง
อ่ะโอเค
เอียงมาตรงนี้ เอามาเฮ็ดเบิ่ง
นี่คือเขาก็ว่าใส่นี่ก็ว่าบ่ใส่
เธอมาเบิ่ง มันสิมาขันอีหยังข่อยเดี๋ยวนี้ห่วย
เจ้านั่นล่ะ พ่อก็เฮ็ดให้มึงแล้วก็จั่งซั้นจั่งซี้ จับดีล่ะมา
จะเสียแบบขึ้นมาใหม่หมองนี้ เดี๋ยวเด้อ มันมันได้หลายทาง ว่าจะเสียแบบ เอาแบบเสา เสาอันนี้ ใหม่ เพื่อที่สิให้ได้ความสูงส่ำนี้นะ แล้วก็เอานั้นมา มันก็ได้หลายหมองมันก็ได้หลายอย่าง แล้วก็ตัดสินใจเพราะว่า เจ้าถอดออกถอดเข้านี่มันจะรูน็อตเบิดมันก็ดีไซน์ได้หลายอย่าง ข้อยหมายถึงแบบว่าจะเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้แล้วแต่เพราะว่าเจ้า เอาไปข้อยออกมา
เอาก็เอาใส่กันเลยตัวนี้
มา เอาจั่งใด ก็คืออยากได้แต่ว่า ไว้ข้างใน ดันไปทางไหนเอาอันนี้เอาปิดนี่เลยบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามองเลย เอาลงอีกบ่ ทำเลย เอาปิดอีกนะ อ่ะ
เอาลงอีกนิดหน่อยนะ เออ ทางทางทางเจ้าน่ะขึ้นอีก
ตั้งแต่ว่าเอาลงอีกบ่
บ่ขึ้นอีก
เวลางับเด้ มันมันสีอันนั้นประตูบ่โบ สังกะสีเฮานี่แหม มันคือเด้งออกอะ
มันถือเหล็ก
คือเด้งออก ทางเดียวก็อยู่ ระหว่างเวลาปิด ไฟแสงสีหิ่งห้อย
โอ้ยนี่มัน
<laughs> ไม้อิหยังมันคือดีดของน้องของแดงออก
มันงอ ตัวอยู่นี่เด้เพิ่นเอาออกก็เปลี่ยน
ดึงไป
เดี๋ยว
โอ้อันนี้มันคือเป็นจั่งซี้ล่ะ
เป็น นี่เนาะ
อันนั้นเหรอ พับเอามันบ่ได้มันต้องพับ พับตรงนี้สิพับตั้งแต่ตรงนี้ ดึงไปอีก ดึงไปอีกอย่าฟ้าว
มา
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ดูดมา ดูดมา ไม่ได้ดอกของนี้ มันต้องยิงหมูนี่ทีเดียว
เออ เอาแป๊บเอา ดึงอีก โอ้ยมันบ่ถึง มันสิขาดบ่ล่ะ
ขาดดอก เพื่อความสวยงาม
ดึงขึ้นอีกติล่ะ
เออ
เอาแผ่นงามๆอันนี้ของกูจอดบ่เนี่ย
อืม
สองแผ่นบ่
สามแผ่น
สองแผ่นนี่ดิอันงามๆค่ะ
วางของสิเจ้าดีแท้
อันนี้คนที่ไปไหน มันจะไปแรงงามๆ เอาไปฟังมันสลิง ใช้รางวัลสามแผ่นไป เจ้าคือบอกอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
บ่ได้เจ้าบ่ได้เจาะหูมาให้จะเห็นอยู่บ่
หมายถึงอย่างสอง
บ่มีเจาะหูอยู่แต่เจาะหูมาให้นี้ ให้แขวนแบบนี้
ให้ให้เป็นจังได
ก็นี่ดิก็แขวนนี่ติดเข้ามาเลย
อันนี้เอาไว้หมองใดบ่
กลางเทิง
เดี๋ยวได้บ่ อ๋ออ๋อโอเค เข้าใจละ
เตรียมได้สองแผ่น
ยิ่งยิ่งอันนี้ข้างนี้สิเป็นผนังแม่นบ่
อืม อืม มีสองแผ่นพอดีแต่นี่ก็ว่างจำแก้ว
เอาออกไปนิดนึง บอกห่างโหดน้อยนึง บ่ต้องห่างหลายเออซ้ำนี่ อย่าเอามันติดกันถ้าห่างหลายพวก อันนั้นมันก็สิว่างบ่ได้ เดี๋ยวมันจะเอาเออเอา อ๋อลายงามมันต้องอยู่ฝั่งทางปี อย่าห่างแห้งเด้อ ห่างซ้ำสวยว่า
ว่า
กินแต่ทายมากินมันโอ้ เอาเปรียบไหนเนี่ย
เอ๊ะ
นี่ยังไง
สันว่างแก้วเพิ่น
ฮะ
สันว่างแก้ว
นั่งใส่เลย
ว่างข้างในข้างนอกเฮ็ดแล้วตัวข้างนอกเฮ็ดแล้ว
เมื่อไหร่นั่งไม่หายยัง
อ่ะอย่าไปเด็ดซื้
เห็นมันแสดงว่าเสียบอกมาอยู่ใส่เราเมื่อแล้วมันทำ
อย่างกับไปเรียนซื้อข้าวไม่พยานเฮ็ดว่าต้องสบมือ
ไปได้มาเลย
ฮะ
ไปได้มาเลย
ไม่
เด็กเด้อ
ให้ลุงจอดเฮ็ดให้
ไม่มีลิงจริงเลย
นะ
มันบางอ่ะ
นี่ก็บางนี่ นี่จะว่า
อ๋อที่เป็นฉากอะนะไอ้นอน
อ๋อ
เอาที่นั่นมันหลานดีกว่าไม่ไหว ฉากแบบ
เด้ซื้อมาแล้วอันหนึ่ง
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เพียง
ใช่ไหม
ดีว่าเพียง มันสีมาคู่ไหนก็เห็น มันบางมันบางมันอ่อน
แต่เราว่า
อ่อนดีเหรอเราน้ำหนักเรือ นี่เออไปเท่าอะฮะแค่คุณก่อน เซ่เซ่ของไหน นี่บ่
อืมขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก เพราะว่าตัวเอาอันนี้ติดลงนี่เดี๋ยวสูงไป
นี่อันนั้นเจ้าก็เส้นมังเก้าก็ได้
บ่ได้
ตะแกรงเจ้านั้น นี่บ่
สูงขึ้นอีกถ้าสูงขึ้นถ้าสิเอาตะแกรงใส่หม่องเก่า
จะใส่หรือบ่ใส่เด้อ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง เติมมาทางนี้อีกนิดนึง หาพื้นที่ใส่ตะแกรงก่อน อะไรที่เก่า
อืม
เออก็ได้ที่กัน เนาะมันก็บ่มีตรงนี้
จับบัดนี้ จับจิล่ะ
โอเค
เรื่องตรงจับไปเด้อ ลองอยู่ดอกเว้ย
อยากได้อีกเว้ย ปั่น กล้องให้หลาย แต่ว่าเอายืดเอายืดออกมาอีกจักอันเพราะว่าเขาจะไว้พวก
ตั้งเลย
เครื่องปั่นเครื่อง
ไปออกออกมา ไปเล่งมานี่ตรงบ่
โอ้ของคนใส่ตาเอียงเลย ขึ้นอีกเออพอดี จอดรถ ที่เอาไว้ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเครื่องปั่น หนูสิเจาะแหละคือรูปเรา
มี เปลี่ยนน็อตมาให้นะ
เราอยู่ใส่หรอ
วางอยู่นั่นน่ะตัวยาวๆเลย พูนอยู่ตู้
ไม่อยากเขาเกาะ มันสวยอยู่ ตัวยาวๆมีหูอยู่บ่
เออ เอามาโหลดตัวได้ก็ได้ที่มันยาวกว่านี้
เดี๋ยวมันมีหูจังสีได้อยู่บ่
ได้
เอ้า นี่
บ่อีก
เพราะว่าตัวมีหูเลยอยู่บ่
มีตัวสีทองๆอะนะมาก็ได้นะ เออคือเอามาคือเถอะ
เนี่ยเอาจังอัน
เอามีสองสามอัน
มันมีอยู่อันเดียว
เออของเดียว
มีอันเดียวหัน
เออเออไปหนะ
อยากได้อีก แบบ เอาขาจังสิเด้คงทนแบบนั้นบ่เอาเพราะว่าที่ต้องเอาเอาไว้ไอ้ เครื่องปั่น เออแบบนี้ก็ดี
สีเล็กไว้เราเห็ด นี่ แจมแมว โอ้